สองพ่อลูกเนี่ยเป็นจระเข้ที่นิสัยไม่ดีเลยชอบทำตัวเป็นนักเลงข่มเหงผู้อื่นอยู่เสมอ กระทั่งมีอยู่วันหนึ่งครับท้าวโคจรเกิดทะเลาะวิวาทกับพวกจระเข้บริวารอย่างรุนแรงแล้วก็ถูกพวกจระเข้บริวารรุมกัดจนตายท้าวรำไพจึงแต่งตั้งให้ชลวันหลานชายของเขาขึ้นเป็นพญากุมพีแทนพ่อและปกครองเหล่าบริวารจระเข้ในแม่น้ำทางเหนือสืบต่อไป ส่วนพวกจระเข้ทางฝั่งใต้นั้นนะครับหลังจากที่พวกมันสูญเสียผู้นำไปก็เลยไม่มีใครคอยควบคุมดูแลพวกมันจึงพากันออกอาละวาดสร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้คนไปเรื่อยจนไม่มีใครกล้าลงไปอาบน้ำในแม่น้ำอีกเลยนะทุกคนกระทั่งมีหมอจระเข้ชื่อดังนามว่าขุนไกลเดินทางมาเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านขุนไกลเนี่ยได้ปราบปรามและสังหารจระเข้อันธพาลตายไปหลายสิบตัวเลยนะครับพวกจระเข้ทางฝั่งใต้จึงรวมตัวกันไปขอให้เจ้าพ่อองครักษ์ช่วยเหลืออีกครั้งซึ่งเจ้าพ่อเองเนี่ยก็สงสารเนาะก็เลยช่วยไปเจรจากับขุนไกลให้แต่ว่าพวกจระเข้เนี่ยจะต้องปฏิบัติตามกฎของเจ้าพ่อหนึ่งข้อนั่นก็คือเมื่อใดก็ตามที่พวกจระเข้หาเหยื่อได้พวกมันจะต้องคาบมาชูอยู่ที่หน้าศาลของเจ้าพ่อซะก่อนหากเจ้าพ่ออนุญาตให้กินถึงจะกินได้แต่ถ้าไม่ให้กินก็จะต้องปล่อยไปซึ่งพวกจระเข้ทุกตัวก็ยินยอมที่จะทำตามข้อตกลงนี้โดยเจ้าพ่อเนี่ยได้แต่งตั้งให้เจ้าดางจระเข้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในตอนนั้นเป็นหัวหน้าคอยควบคุมเหล่าบริวารให้ทำตามกฎแต่น่านน้ำทางฝั่งใต้เนี่ยก็สงบได้ไม่นานครับเจ้าด่างก็กลับมาอาละวาดอีกครั้งมันได้ออกไปทำร้ายผู้คนอย่างไม่เกรงกลัวขุนไกลจึงต้องกลับมาเพื่อที่จะปราบเจ้าด่างอีกครั้งครับผมแต่ทว่าครั้งนี้ขุนไกลทำไม่สำเร็จเขาพลาดท่าถูกเจ้าด่างงับเข้ากลางลำตัวแล้วนำไปชูอยู่ที่หน้าศาลเจ้าพ่อองครักษ์เพื่อจะถามว่ากินได้หรือไม่ได้เจ้าพ่อเนี่ยเห็นว่าขุนไกลเนี่ยถึงการที่จะสิ้นอายุไขแล้วแต่ก็นึกสงสารลูกเมียของขุนไกลเกรงว่าจะไม่ได้เห็นศพสามีเจ้าพ่อองครักษ์จึงสั่งให้เจ้าด่างคาบเอาขุนไกลไปส่งที่บ้านพวกลูกเมียและญาติมิตรของขุนไกลก็พยายามหาหมอมารักษาอาการบาดเจ็บให้เขาแต่ก็ไม่รอดครับเนื่องจากมีจิ้งจกตัวหนึ่งแอบมาเลียแผลที่ถูกเจ้าด่างกัดทำให้พิษเนี่ยกำเริบติดเชื้อในกระแสเลือดต้องตายไปในที่สุดนั่นเองครับ หลังจากที่ขุนไกลตายจากไปแล้วไกลทองลูกชายของขุนไกลก็ได้ไปศึกษาเล่าเรียนเวทมนต์และวิชาปราบจระเข้